ค้างเลยค้างเลยกด เบาเบาเบาบีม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 เบาไม่ต้องตกใจเบรกกำเบรก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาอยู่กันที่วัดทิพย์สุคนธารามกาญจนบุรีนะห้วยกระเจ้า ก็เป็นพระองค์ใหญ่แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นนี่ปาบาเช่าจักรยาน คันละ20 บาทส่วนของบีมเนี่ยเอามาเองเพราะว่าบีมเป็นเด็กไม่เดี๋ยวไม่มีไซส์เล็ก ไปเราไปกันเลยได้ไม่ให้เสียเวลานะครับ
ไปปั่นดูกัน
ใช่ ช่วงนี้โควิดคนเที่ยวน้อยนะ บีต้องลองคอมก่อนว่าบีปั่นถึงวัน นี้เรามากลางวันเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวเย็นเราจะไปสะพานข้ามแม่น้ำแควกเดี๋ยวเวลาไม่ทัน มาตามมา เร็ว go นี่มีรถให้นั่งด้วยนะ นี่ เดี๋ยวเราจะเริ่มปั่นจากตรงนี้ก่อนนะครับ นี่น้องๆเห็นไหม พระ องค์ใหญ่มาก วิวสวยไหมแม่บี
วิวสวยมาก
สุดยอดอ้าวรถกระเบรกมีได้บีมโอเคพร้อมกันยังครับ
พร้อมครับ
เดี๋ยวเราจะปั้นวนซ้ายก่อนนะครับ ไป
นี่ถ้ามาเย็นๆนี่ปั่นฟินเลยนะ
ฮะ ใช่ ที่ป๋าไม่ได้มาเย็นเนี่ยเดี๋ยวตอนเย็นป๋าจะพาบีมไปสะพานข้ามแม่น้ำแคว เราเลยต้องเลือกมาตอนกลางวัน
ถ้าเด็กเล็กๆเนี่ยเอาจักรยานของตัวเองมานะ
ใช่ ของบีมป๋าเอามาตั้งห้าเอามาเอง
เพราะว่าเขาจะมีแต่สายแบบนี้คนโต
ครับ แม่บีนำไป
ไปทางไหนครับ
นี่ซ้ายวนซ้ายครับ
ไอ้น้ำ
แดดไม่ค่อยแรงด้วยวันนี้ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่บีมมาปั่นจักรยานเที่ยวนอกบ้านอ่ะ เพราะว่าเอาจักรยานมาเองด้วย บีมปั่นตามแม่ไปโอ้พระองค์ใหญ่มาก ดูรถด้วยนะครับดูรถด้วย เขาก็จะมีที่ให้เราปั่นรอบๆนะครับรอบๆองค์พระนี่ เป็นไงแม่บีชอบไหม
เป็นการออกกำลังกายที่ดีครับ
บีมบอกว่าเย็นนี้ไม่ต้องปั่นแล้วสิจักรยาน ท่านนะมีบีบแต่ด้วย
นั่นนะ แต่ด้วย
โหสถานที่เขาแบบกว้างใหญ่มากๆเลยอะเนอะบีนะ
ไปทางไหนมั้งเนี่ย
ตรงไปเลยตรงมาเดี๋ยววนรอบนึงก่อนดูแม่ลูกปั่นคุยกันตามป่าไม่ทัน
โอ้ป้าปั่นจักรยานทุกวันแหมฟิตเลยนะบีมนะ
ป่าฟีขาอยู่เนี่ย วู้บรรยากาศดีสุดยอดไปเลย
นี่ต่อไปนี่บีมโตงซื้อแบบมีเกียร์ให้บีมนะ
ค่าเช่าจักรยาน20 บาทเองอะถูกมากนะ
ใช่20 บาท
เฮ้ยรถบัสยางแบนปะเนี่ย
จักรยานปั่นดีด้วย
ทำไมมันปั่นไม่ค่อยไปยางแบนปะเนี่ย
เอากลับบ้านขึ้นเนิน
ขึ้นเนินเนาะนี่เนินเนาะ
เนี่ยเนินเล็ก
เฮ้ยเออใช่ใช่ขึ้นเนินจริงด้วย
ๆมัน
เนินขึ้นเนินครับน้องๆนี่เราจะปั่นไปอยู่ตรงหลังองค์พระแล้วนะหลังพระองค์ใหญ่แล้ว เดี๋ยวขวานะครับ
ขวาครับขวา
ขวาขวา นี่เห็นไหมอ๋อมาข้างหลังพระแล้วเห็นไหม ก็ยังขึ้นเนินอยู่นะตอนเนี้ย นืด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  นืดนืด
ไปอ่ะ
โอ้แดดล่มแล้วบีม เริ่มไม่ไหวครับปั้นขึ้นเนินเนี่ยดูดิหันหลังไปดิเป็นทางขึ้นเนินนะเนี่ย อ่ะค่อยๆไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ
ปั่นขึ้นเนินไงคือเลยปั่นไม่ไหว
ปั่นขึ้นเนิน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหักหลัง
เราต้องนี่เดี๋ยวตอนนี้ได้ครึ่งรอบแล้วบี
ไปตรง
ได้ครึ่งรอบแล้ว ไม่เอาเดี๋ยวลูกล้มไม่เอาให้เขาปั้นเองเดี๋ยวลูกล้ม ฝึกไว้ฝึกไว้ โอ้นี่ไงเขามีรถไฟฟ้าให้เช่านะเนี่ย
มีคนขับมีคนขับ
มีคนขับให้เหรอ
ครับ
นี่เรามาอยู่ข้างหลังองค์พระใหญ่แล้วครับผมอุ้ยมียักษ์ด้วยอ่ะ
ท้าวเวสสุวรรณ
ใช่เดี๋ยวเข้าไปดูกันเดี๋ยวปั้นรอบนึงก่อน
ท้าวเวสสุวรรณ ตอนเด็ก
ไหวไหมบีม คิดว่าไหวไหม
ลงเนินแล้วเริ่มไหลแล้ว
เริ่มปั่นง่ายแล้ว
เขาลงเนินไง
เดี๋ยวลงเนินก็ฟรีขาได้อย่าให้เร็วมากเพราะเดี๋ยวล้ม
ลงเนินปีขา
ตอนนี้ก็จะครบหนึ่งรอบแล้วจะครบบรรจบจุดที่เราไปเช่าจักรยานแล้ว
ไปเราก็แตะ
นี่ลงเนินครับฟรีขารถไหล เบรกทำไมอ่ะเดี๋ยวก็หัวทิ่มหรอก
มันเร็วเกิน
ก็ค่อยๆเบรกดิไม่ใช่เบรกอย่างนั้น
แตะค่อยๆแตะเบรก
ค่อยๆแตะเบรกเบรกจึก
ไม่ต้องปั่นแต่ว่าแตะเบรกเนี้ย
มันทำให้เราใช้พลังงานสิ้นเปลืองบีมจอดรถนิ่งๆอ่ะ
แตะอย่างเงี้ย
ค่อยๆแตะปล่อยแตะปล่อยแตะปล่อย
แตะปล่อยแตะปล่อยอ่ะ
ถ้ามันเร็วก็แตะปล่อยแตะปล่อย นี่ตรงนี้ทางไปอ่างเก็บน้ำนะเดี๋ยวป้าบ้าจะไป เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระก่อน ไปน้ำพุไปตรงน้ำพุ
มันต้องตีขา
ตอนนี้เราก็ปั่นมาครบหนึ่งรอบแล้วนะครับ น้ำพุปิดไปแล้วเมื่อกี้ยังติดอยู่เลย เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พระกัน เป็นไงบีมสนุกไหม
สนุก อยากลงเนินอีกอ่ะ
อุ้ยบีม บีมจะปั้นขึ้นเนินสูงไหวปะเนี่ย
ค่อยๆปั่นปั่นได้
ชันด้วย ตอนนี้เราจะปั้นไปที่องค์พระนะครับ ป้าบาสไม่มั่นใจว่าน้องบีมจะปั้นขึ้นเนินสูงได้เปล่านะครับเนินชันมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันน้องๆว่าบีมจะสามารถปั้นขึ้นเนินได้ไหม
ตรงนี้เขาว่า
เดี๋ยวค่อยลงมาดู
ไม่รู้มีอะไร
ขึ้นไปไหว้พระก่อน เอาแล้วเอาแล้วส่งแล้วครับโอ้โห โอ้โห โอ้โหกำลังขาของเขาสุดยอดมาก โอ้โห แรงกดมหาศาลโอ้โห สุดยอดสุดยอดขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
ขวานี่เปล่าขวาวัด
ขวานี้เหรอ <laughs> บีมแม่บอกให้เลี้ยวทางนี้ หุ้ยบีมสุดยอดอ่ะปั่นได้อ่ะ แรงอ่ะ แรงอ่ะสุดยอด
เข้าทางนี้
อ๋อตามแม่ไปนี่ทาง มียักษ์ด้วยมียักษ์ด้วยบีม โหตรงนี้วิวสวยมากเลยอ่ะข้างหลังเป็นภูเขา
ทำไมท้าวเวสสุวรรณใหญ่ไม่เท่าพระคนเนี้ย
นี่เขาให้เราปั่นเข้ามาได้นะเพราะมีทางจักรยานแต่ตรงข้างในอ่ะ เราต้องเดินเข้าไปเอาจักรยานไม่ให้เข้า
ทำไมท้าวเวสสุวรรณไม่ใหญ่เท่าพระเนี่ย
ไม่แต่ละวัดเขาก็สร้างเล็กใหญ่ไม่เท่ากัน ตรงนี้ต้องจอดรถแล้วครับ จอดรถ เดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวพักก่อนให้บีมพักก่อนไปนั่งพักก่อน หลบล้มก่อน หลบล้มก่อน ให้บีมพักก่อน เหนื่อยป่ะบีม
ไม่เหนื่อย
เดี๋ยวเราต้องปั่นไปอ่างเก็บน้ำอีกนะ โอเคสู้ไหม
สู้
โอเคโอ้ยตรงนี้ล่ม ใช่
ให้ดื่มน้ำก่อน
โอ้พระองค์ใหญ่มาก
ไปหัวหน่อยจะได้แบบ
สวยงามมากเลยอะตรงเนี้ย เจ๋วโหเหนื่อยครับเหนื่อยครับ นักกีฬาของเราเหนื่อยครับ
ค่อยๆดื่มค่อยๆดื่มเดี๋ยวจุก
ขอแว่น
<laughs> แสบตา
แม่บีนี่ดูท่าจะเหนื่อยกว่าบีมนะไม่ฟิตเลยดิ
ถ้ามานี่น้องๆแนะนำว่าพกกระติกน้ำมาด้วย
น้ำเย็นๆก็ดีบีมเอาเงินยอดตู้100เดี๋ยวเราทำบุญครับนี่ บูรณะบำรุงรักษาองค์พระอธิษฐานด้วย
สา
สาธุสาธุสาธุ
ดู
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ยอดเลย พักก่อนพักก่อน
ทศกัณฐ์
ยักษ์ยักษ์ใช่ นี่นะครับที่รูปปั้นยักษ์จะมีชื่อเขียนบอกชื่อองค์นี้ชื่อว่าอะไรครับแม่บี
ท้าวสุบรรณคีรี
ท้าวสุบรรณคีรีนะครับนี่ป้าบาสพาเดินดูบรรยากาศ
แต่ว่าเราไม่คิดว่าองค์ท้าวไวยเวทคือปู่ของท้าวเวสสุวรรณ
ครับ หรอ ป้าไม่ได้ศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์อะป้าเลยจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวเราพาไปดูอีกองค์หนึ่งอยู่ซ้าย
ไม่รู้ไม่
มือชื่อว่าอะไรนะครับแม่บี
ท้าวไวยเวท
ท้าวไวยเวท ท้าวไวยเวทนะครับ นี่นะครับองค์นี้ท้าวไวยเวทนะครับนี่ โอ้
ป๊าป๊า
มันใหญ่มากเลยอะ
น้องบีมชอบรามเกียรติ์กับชอบยักษ์
เหรอ ปะเดี๋ยวเราปั้นไปอ่างเก็บน้ำกัน
ไปเข้าไป
ไป
ลุย
โอ้ บรรยากาศดีตอนนี้ไม่ค่อยมีแดดแล้ว
ไม่ต้องใส่หมวกเอาเดี๋ยวร้อนละ
มีร้านค้าแต่ยังไม่เปิดเพราะไม่มีคน มีเหรอ
ขายน้ำมั้ง
บีมแตะเบรกปล่อยแตะเบรกปล่อยถ้าเร็วมากอะที่แม่สอน หรือว่าแตะค้างไว้แต่แบบไม่ต้องกดหมดเลี้ยวขวานะ
แล้วขวา
ขวาขวา ระวังด้วยระวังล้ม ลงไปแล้วก็ซ้าย
ลงไปซ้าย
ซ้ายซ้ายเลี้ยวซ้าย
แตะขายาวเลย
ระวังลื่นด้วย ซ้ายซ้าย โอ้ระวังล่องระวังล่อง
เดี๋ยวท้องเลยอะ
หลอใหญ่ไม่ตกล่องตรงไปตรงไปตามแม่ไปตามแม่ไปบีพาไปเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงไปมีป้ายบอกอ่างเก็บน้ำอ่ะ จากนี้ไป1 กิโล
ไอ้นี่
นี่มันจะมีบางช่วงที่ต้องออกถนนนะต้องระวังนะ อ่างเก็บน้ำวัดทิพย์สุคนธาราม500 เมตรเอง500 เมตรเอง ไป วิวภูเขานะวิวภูเขาตรงนี้ บาย นี่ป้าบาสอยากจะบอกว่าแม่บีกับน้องบีมเนี่ยเขาไปซ้อมปั่นจักรยานในหมู่บ้านมาแล้วนะ2-3 วัน ปั่นครึ่งชั่วโมงใช่ป่ะบีม หุยตอนนี้เราจะเข้าป่าแล้วเหรอเนี่ย
ไปดูซิข้างหน้ามีอะไร
โอ้บีมเราเข้าป่าเลยอะ คอยดูป้ายต้องคอยดูป้ายแต่ที่เสียวอย่างหนึ่งอะกลัวหมาไล่ อันนี้ไงถึงแล้วนึกว่าไก่ ถึงแล้ว ล้อซ้ายไปล้อซ้ายไป นี่บรรยากาศดีไหม ถึงแล้วครับ อ่างเก็บน้ำ
โครงการ
ตรงไปนี่
พระบรมราชินี
ตรงไปนี่ตรงไปนี่
เขา คอยอยู่มา
โอ้กินพิซซ่า
กินอะไรพิซซ่า นี่กินต้นยูคาลิปตัส
เหมือนเขาป้าเลยอะ
ทำไมกินเหมือนพิซซ่า
เหมือนข้าวป่ามะกินเป็นมิ้นท์ไง
นะเขาเรียกกลิ่นต้นยูคาลิปตัส
ใช่ต้นยูคาลิปตัส
เขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวเขา
กินพิซซ่า
กินเหมือนยาดมไง
ไม่กินเหมือนพิซซ่า
เหรอโอ้โหเราปั่นจักรยานเข้าป่าสุดยอดไปเลยอ่ะ
กินเหมือนสปาเกตตี้ด้วย
นึกว่าจะไกลไม่ไกลจากวัดเลยเด้อบีนะ อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
กาเปล่า
เสียงอะไรอ๋อเสียงนก อ๋อเหมือนเป็นทางปั่นจักรยานเล็กๆรอบอ่างเก็บน้ำนะ ใช่โห นี่ถ้าเราปั่นไปเราจะเจอตัวอะไรพวกเนี้ยวนกลับวนกลับวนกลับไกลไปไกลไป
อ้างกว้าง
โอ้ตรงนี้วิวดีงามมากเลยครับ มีบันไดลงไป ไม่รู้มีป่าเปล่า บรรยากาศดีนะ ดูดิ ขากลับตีน้องๆข้างหน้าเราเป็นพระ เนี่ยบีมสังเกตไหมเวลาเราปั่นใกล้ๆองค์พระเหมือนพระใหญ่ขึ้นเรื่อยๆพออยู่ไกลพระก็องค์เล็กพอปั่นใกล้ถึงก็องค์ใหญ่
พักขยะใหญ่อะ
ใช่ อ่ะโอเคตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่อาคารนิทรรศการอนุสรณ์แห่งการตื่นรู้ เข้าไปดูข้างในกันครับมีอะไรบ้าง เขาเปิดให้เข้าป่ะไม่รู้นะ ปิดครับช่วงนี้เขาปิดโควิด บีมมาดูแผนที่กัน นี่อ่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ข้างๆแถวๆนี้ นี่เราอยู่ตรงนี้เห็นไหม เฮ้ยบีตรงนี้เรายังไม่ได้ไปเลยอะ ตรงนี้เราไปยังน้ำพุตรงเนี้ย อ๋อน้ำพุตรงกลางไม่ใช่นี่น้ำพุที่เราเข้าอยู่ตรงนี้แต
ยังต้องขึ้นไป่ข้างบน
ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า เป็นไงครับความรู้สึกบีมทริปนี้เป็นไง สนุกไหม
สนุกมาก
แม่บีชอบไหม
สนุก
ได้ออกกำลังกายด้วยนะ
ใช่
โอเคตอนนี้เราพักกินน้ำก่อนนะเดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานไปต้นไม้ที่อยู่เกาะกลางน้ำ
ตรงนี้เขามีร้านค้าค่ะ
ใครมาเนี่ยตรงเนี้ยมาซื้อน้ำกินได้จะอยู่ข้างๆกับที่เช่าจักรยานเดี๋ยวตอนนี้เราขอพักก่อนเดี๋ยวเราพร้อมเราจะไปกันต่อนี่ป้าพาปั่นมาที่วัดนะ
อร่อยดีนะ ก็ ไปนะตรงข้ามก็เป็นพระวิหาร
บิมอย่าปั่นเร็วช้า
ด้านในก็จะเป็นพระศรีอานประดับเพชรปักซอยนะก็เข้าไปสักการะได้จ้ะนะก็ตีระฆังด้านบนอุโบสถได้ถ่ายรูปถ่ายภาพได้หลังจากที่สักการะเสร็จแล้วนะคุณโยมนะ
ๆนี่ครับ โอ้ นี่ครับวัด
ก็เข้าห้องน้ำห้องท่าให้เรียบร้อยได้นะคุณโยมนะตรงกุฏิเจ้าอาวาสก็มีห้องน้ำเช่นกันนะด้านหน้าโยมก็ถ่ายรูปถ่ายภาพได้ขึ้นไปขอพรพระได้
นี่มีพระพูดอยู่ครับ วัด ทิพย์สุคน วัดทิพย์สุคนธารามอยู่บนภูเขาเลย
ทุกที่เลยนะถ่ายรูปได้หมดเลยนะคุณโยมสาธุเจริญพร
นี่ครับ ป้า <laughs> กองเชียร์ครับกองเชียร์ของเรา บีมเดี๋ยวให้ป้านำ เพื่อมีรถสวน
ตรงนี้เขาทำบุญไง ไหว้พระออก
ตอนนี้เราตามหาเกาะกลางที่มีต้นโพเรายังหาไม่เจอนะเราตรงไปทางนี้
โอ้ย
ต้องกำเบรกเลยแล้วไปช้าๆทางเนี้ยลงชันมากนี่เรา วนกลับเข้ามาข้างในป๋าดูแผนที่ผิดป๋าจะไปต้นโพน่าจะอยู่ในบริเวณข้างๆพระนี่แหละ
ไม่น่ารอดนะ
รอดรอดรอด
กำเบรกกำเบรก
กำเบก
กำค้างเลยเหรอ
อ่ะ
ค้างเลยค้างเลยกด เบาเบาเบาบีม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 เบาไม่ต้องตกใจเบรกกำเบรก เกือบแล้ว เฮ้ยใจตกไปอยู่ตะตุ่มเลยอะ
เป็นไงใจหายใจคว่ำเขาหลังเป็นประสบการณ์เลย
ถ้าเนินชันๆนะจูงเพราะบีมอะยังขับ
ไม่ลง จูง ยังไม่แข็ง
ไม่เก่ง
เกือบแล้วแต่เมื่อกี้ก็ทำได้ดี
โอเค
มีสมาธิใช้ได้กำไป
อ่ะไป เจอแล้วนี่ครับเจอแล้วสะพาน
ทำอย่างนี้ไม่ลงแล้ว
ถ้าชันแบบเมื่อกี้นี้ชันมากไม่ได้ระบบเบรกรถเด็กยังไม่ดีพอ ต้องหารถที่ระบบเบรกดีกว่านี้ พระคุ้มครองพระคุ้มครองพระคุ้มครอง
ใจตกไปอยู่ตะตุ้มเลยเมื่อกี้ กะว่าคนแน่เลยเมื่อกี้
เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์น้องบีมเกือบแหกโค้ง
สะเทือนเลยอ่ะแบบเมื่อกี้แม่แบบว่าใจลงไปอยู่ที่ตะตุ่มเลยกะในใจว่าโคมแน่
ใช่ ตกใจเลยอะ ล้มแน่ไม่ล้มพระคุ้มครองนะ บีม
ใช่ที่เราไปไหว้พระมาแล้วแม่บอก
สาธุเร็ว ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยที่คุ้มครองน้องบีมใจป๋าสั่นเลยอะ
เมื่อกี้ตอนไปขอพร
โอ้ เมื่อกี้ถ้าล้มเจ็บนะ
เจ็บเพราะว่าแรงมากเมื่อกี้เร็ว
แต่บีมหักโค้งได้ทันเกือบชนฟุตบาท
ถ้าชนนั้นล้ม
บีมความรู้สึกเป็นไงตกใจปะ
ตอนลงน้ำไม่เฉยๆอ่ะ
อ้าวแล้วที่จะแหกโค้งอะ
เฉยๆไม่
อ้าวเราไม่กลัวล้มเหรอ
ดีแล้วที่เขาเฉยๆคือเขายังคุมสติได้ไงเขาเลยหักแบบ
กลัว
แล้วเบรกแล้วแต่รถไม่อยู่ใช่ไหม
อืม
ต่อไปนี้ถ้าทางชันอย่างนี้ห้ามปั้นลงเด็กๆอ่ะ
ไหนบีมไหนป้าลองเทระบบเบรกบีมลงนี้บีมลงจากรถก่อน เนี่ยดูดิ บีมน่าจะกำเบรกไม่แน่น อ้าวเนี่ย ก็นี่นะ
ลองป๋าลองปั้นลงมา
โอ้อยู่เลยเนี่ยบีมแรงกดเบรกบีมน่าจะไม่พอ
แรงกดไม่
แต่ถ้าปล่อยไหลนะคือถ้าปล่อยให้มันไหลไปเลยอะก็เบรกไม่อยู่ไปครับ แดดลม ต้นโพแต่ใบร่วง เมื่อกี้เจ้าหน้าที่บอกว่าใบเขาร่วงเยอะ
เขาพัดใบไงดูดิเนี่ยร่วงใบร่วงถ้าตอนใบเยอะๆนี่สวย
นี่ เป็นเกาะกลางน้ำ
อ่ะแม่
ครับ หุยแก้มแดงเลยอะ
ตอนน้ำบิมลงตรงนั้นน้ำบิมก็เฉยๆชิว
ตกใจปะ
ชิวๆ
โหชิวอะไร
ๆลงแบบชิวๆ
บีมเกือบแหกโค้งแล้วชิวอะไรอะ
ก็ยังชิวอยู่ดี
ถ้าล้มอะร้องไห้แน่
อาจจะไม่ร้องอาการ
ไปครับเดี๋ยวเรากลับกันแล้ว
เริ่มแตกใบใหม่
นี่ตรงนี้ก็วิวสวยงาม
รอบๆจะเป็นบึงดอกบัว
มี บ่อน้ำ
มีบัว
นี่เดี๋ยวป้าบาสขอฝากก่อนว่าผู้ปกครองที่เอาจักรยานมาให้ลูกอ่ะ ถ้าเป็นเนินเนี่ยแนะนำให้จูงนะ ไม่ก็ต้องระบบเบรกต้องดีจริงๆเพราะเด็กเนี่ย
ทางชันๆน่ะ
ใช่เพราะเด็กเนี่ยเขากำเบรกไม่อยู่ เหมือนบีมเมื่อกี้เกือบไปแล้ว
ลงเนิน
พระคุ้มครองพระคุ้มครองอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาจอดรถตรงนี้เพื่อตีระฆังนะครับอ่ะบริจาคค่าน้ำค่าไฟอ่ะเดี๋ยวป้าบาสยอดตู้ทำบุญอ่ะบีมยอดตู้ครับ บริจาคค่าน้ำค่าไฟ100 บาทนี่ ครับบุญ อ่ะแม่บีตีกับบีมนี่มีไม้2 อัน
ตรงนี้มันไม่ดังเหรอ
ดังมาแหละ
ตี3 ทีแรงๆ เอาไม้ไหมป๋าตีมั้ง
มัน
จะได้ดัง ดังดังได้ดังดัง
รัวเป็นแรป
สาธุสาธุพระคุ้มครองพระคุ้มครอง โอเคเดี๋ยวเราก็ไปเที่ยวกันต่อสะพานข้ามแม่น้ำแควนะ